Welcome back to the Global Fight Champion Challenge. Our third fight tonight at 55 kilograms. กลับมามันกันต่อกับ The Global Fight Champion Challenge ครับ มวยคู่ที่ 3 ของเราในค่ำคืนวันนี้ครับ รุ่นพิกัดน้ำหนัก 55 กิโลกรัม และมวยคู่ที่ 3 ครับสนับสนุนโดยยาสีฟันเทพไทย ใช้นิดเดียวปากสะอาด นักชกในมุมน้ำเงินครับเป็นนักชกชาวจังหวัดกำแพงเพชร ฝึกซ้อมอยู่ในค่ายทนายไผ่เมืองแกลง Introducing our blue corner come from Kamphaeng Phet Province, training out of ทนายไผ่เมืองแกลง Gym with professional records of 94 fights and 65 victories. Ladies and gentlemen, please welcome ก้องไพรทนายไผ่เมืองแกลง
The Global Fight.
Welcome to your blue corner. He comes from Kamphaeng Phet Province, training out of Tanai Pai Muang Klang Gym. Let's hear for ก้องไพรทนายไผ่เมืองแกลง และคู่ต่อสู้ของเขาในมุมแดงครับเป็นนักชกชาวจังหวัดอุตรดิตถ์ฝึกซ้อมอยู่ในค่ายศิษย์สารวัตรออฟ And his opponent in the red corner, he comes from Uttaradit Province, training out of Sit Sarawat Off Gym with professional records of 82 fights and 52 victories. Ladies and gentlemen, please welcome Petrim Nan Sit Sarawat Off.
The Global Fight.
And entering the ring right now is your red corner. He comes from Uttaradit Province, training out of Sit Sarawat Off Gym. 52 wins, 6 draw and 22 losses. Let's hear for Petrim Nan Sit Sarawat Off.
โอ้โหท่านผู้ชมครับนี่แหละครับสิ่งที่พวกเราอยากจะบอกท่านผู้ชมและเรียนท่านผู้ชมว่าอย่าพลาดครับเพราะว่ามีแต่ความมันความสนุกครับ คู่ที่2ที่ผ่านมาสนุกจนคว้าเงินรางวัลพิเศษไปทั้งคู่เลยครับ และตอนนี้ครับมาดูแชมป์ชนแชมป์กันดีกว่าครับ ทั้งคู่เนี่ยเป็นแชมป์มวยรอบครับของเวทีแม็กซ์มวยไทยครับ ทั้งทางด้านเจ้ากล้องไพและก็เจ้าเพชรริมน่าน เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ใครจะคว้าชัยครับสรีระรูปร่างใกล้เคียงเลยทีเดียวครับทางด้านกล้องไพทนายไผ่เมืองแกงครับนายพงศธรทองไพลวันครับ เจ้าของฉายาไอ้หนูกระดูกเหล็กครับจากอำเภอคลองลานครับจังหวัดกำแพงเพชรในวัย 22 ปี ส่วนสูง 162 เซนติเมตรครับ ฝากผลงานเอาไว้ใน 3 ฟอร์มหลังที่เวทีแม็กซ์มวยไทยนะครับแพ้ 2 ชนะ 1 ล่าสุดแพ้เทคนิคน็อกเอาท์ให้กับขุนแผนครูออสเมืองโพทองจากสปป.ลาวเอาไว้ จากค่ายมวยทนายไผ่เมืองแกงครับ เป็นแชมป์มวยรอบนั้นพิกัด 53 กิโลกรัมนะครับ ปัจจุบันนี้ต้องบอกว่าโตไวครับ ทะลุขึ้นมาพิกัด 57 แล้วครับส่วนทางด้านมุมแดงครับเพชรริมน่านหรือว่านายคำรงย่องเสงครับ มนุษย์หินเมืองพิชัยครับจากอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์นักชกรุ่นพี่ครับในวัย 29 ปี 3 ฟอร์มหลังครับชนะรวดเลยครับทั้ง 3 ไฟต์จากศิษย์สวัสดิ์ออฟครับ แต่วันนี้ได้นักชก เป็นน้องชายเลยครับ แสงเทียนน้อยศิษย์สวัสดิ์ออฟครับขึ้นมาถอดมงคลให้กับเพชรริมน่านซึ่งเป็นพี่ชาย อย่าลืมนะผู้ชม ทางช่อง 9 MCOT HD หมายเลข 30 ของเรากับความมันระดับโลก 5 วันรวดที่นำมาเสิร์ฟครับตั้งแต่วันอาทิตย์มาจนถึงวันพฤหัสบดีแบบนี้ครับไม่ว่าจะเป็นรายการมวยไทยแม็กซ์มวยไทยนะครับมวยไทยไฟเตอร์และ The Global Fight Champion Challenge 6 โมงเย็นหลังเคารพธงชาติเป็นต้นไปครับเอาละครับท่านผู้ชมแชมป์ชนแชมป์กันต่อครับ
เอาละครับถือว่าศักดิ์ศรีบารมีมวยนี่ได้กันครับเสียล่ำกำยำล่ำสันทั้งคู่สายคืนมาครับก้องไพรพยายามสาดเข้าไปก่อนครับ นี่ครับ เพชรริมน่านหาจังหวะยิงลำตัวโต้ขึ้นมา
รุ่นพี่กับรุ่นน้องเลยครับ มุมแดงเนี่ยกระดูกประสบการณ์แข็งโป๊กครับ ส่วนรุ่นน้องนี่ก็ ต้องบอกว่าไอ้หนูกระดูกเหล็กนี่ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยครับกล้าแลกกล้าลุยครับ
นะครับมาจากคลองลานกำแพงเพชรครับแต่มาซ้อมอยู่ที่ระยองครับน้ำเงิน ส่วนแดงในอุตรดิตถ์โดยกำเนิดครับ
เอาละครับ เดี๋ยวจะถีบด้วยซ้ายนำครับทางด้านเพชรริมน่านเจอซ้ายของทางด้านเจ้าก้องไพรครับ
ถือว่าประกบได้ถูกคู่กันไปคู่นี้ครับแชมป์ชนแชมป์แล้วก็ ลบล่างได้กันแล้วครับจังหวะนี้สับศอกซ้ายมา คืนด้วยศอกซ้ายทางด้านเพชรริมน่านครับ
ศอกซ้ายถางป่ามาเลยครับเพชรริมน่าน ก้องไพรค้ำไว้ครับผลักออกมา
วันนี้มายืนมวยรัดกลุ่มครับก้องไพร พยายามวางแข้งหน้าเข้าไปก่อนครับชิมลางเข้าไปก่อนเดินมาต่อยลำตัวครับทางด้านเพชรริมน่านเสียบซ้ายตาม
เอาละครับกระทุ้งซ้ายครับก้องไพร แต่ว่าเพชรริมน่าน ฟันซ้ายฟันขวาครับกะจะเอาให้หน้าต้องบอกว่าหน้าแหกกันเลยทีเดียวครับ
เรียกว่ามีทั้งแตกมีทั้งหลับครับ หวังผลสองช่องแล้วครับเพชรริมน่านฟันเข้าไปหนักๆครับ
เอาละครับซ้ายหน้าของทางด้านก้องไพร เพชรริมน่านเดินขวาแล้วเสียบครับ ก้องไพรสับขวา เพชรริมน่านค้ำเอาไว้เจอกำแพงเข่าครับ เอานวมทุบหน้าของทางด้านเจ้าก้องไพรโชว์เลยครับโชว์ความเกลาครับ
เรียกว่าพยายามทลายกำแพงในการต่อยไปเรื่อยๆครับ ก้องไพรยังเหนียวครับ ต่อยขวามาจากเพชรริมน่านโอ้โหเสียงดังตุ๊บครับ
แข้งของทางด้านเพชรริมน่านเจอขวาของก้องไพรบ้างครับ เตะมาแกก็สวนทันทีครับ
เรียกว่าต่อยมาเตะมาแต่ละครั้งนี้ไม่มียกบังครับมวยทั้งคู่มั่นใจในความแข็งแกร่งตัวเองครับ เพชรริมน่านจับได้แหมก้องไพรสับต่อขวา
พยายามจะขวางขยี้เอาไว้ครับเพชรริมน่าน
เดินควบต่อเพชรริมน่านค่อยๆก้าวเข้ามาครับก้องไพรถีบซ้ายโต้ตรงนี้กระเด็นครับโดนลูกถีบเข้าไป
ค่อยๆเบียดเข้ามาครับ ขวาของก้องไพรเตะฝังเอาแม่จะตัดล่างครับไม่ลงครับ
เล่นเกมต่อครับ ค่อยๆเดินครับเพชรริมน่านก้องไพรถีบซ้าย ยืดระยะเอาไว้ครับเพชรก้องไพรไล่แขนเอาไว้ครับอ้าวแล้วสับศอกขวาเข้าไป
นี่แหละครับแม่เจอรุ่นน้องเอาคืนบ้างครับ ฟันแล้วแทงครับ เพชรริมน่านจิ้มขวาแล้วหมดยกซะก่อนครับพักเดี๋ยวเดียวครับ
Max. The Global Fight.
มาแล้วครับท่านผู้ชมครับ เพียงแค่3นาทีแรกก็ได้รับถึงกลิ่นอายความมันแน่นอนครับสำหรับคู่นี้ ด้วยสรีระสัดส่วนนั้นก็ใกล้เคียงที่สำคัญนั้นสไตล์เดียวกันครับเป็นจอมบูจอมตะลุยครับ จิ้มลำตัวสลับใบหน้าครับจากภาพช้าของธนเพชรริมน่านเปิดเกมมาก่อนครับนักชกรุ่นพี่ ตุยทองสลับกันไปครับแต่ว่าช่วงท้ายเกมครับ ยกแรกเจ้าก้องไพรนั้นก็มีศอกสลับเอาคืนนะครับตบซ้ายก่อนครับทางด้านก้องไพร
ครับยกแรกก็สนุกดูเดือดครับมาชมยกที่2กันต่อยกนี้ก้องไพรไม่หนีนะครับสายแข้งขวาเข้าไปทักทายไปก่อนมีขวามีซ้ายก็เติมมาตลอด
ครับตบเคาะหลอกครับแล้วจับในครับทางด้านเพชรริมน่านเสียบซ้ายก้องไพรยัดแล้วคาครับ พยายามจะแทงครับ นะครับก้องไพรง้างเพชรริมน่านผลักออกมา
เดินหน้าลุยต่อเพชรริมน่านไหลกี้เข้ามาครับก้องไพรใช้วิธีโฉบไปโฉบมาครับ ล็อกบนได้เพชรริมน่านเสียบซ้ายเข้ามาก้องไพรเอาคืน2เม็ดครับซ้อนเข้าไปครับ เสียบในมาครับก้องไพรวันนี้มาด้วยลูกขยันครับก้องไพรครับ
เอาละครับ ขยับจี้เลยครับขวาของทางด้านก้องไพร เพชรริมน่านเบียด ปักด้วยศอกครับทางด้านก้องไพรซ้ายหน้า เพชรริมน่านทุบอีกแล้วครับแม่แกเคาะไปเรื่อยครับนี่ครับหมัด 1-2 แล้วจับ วงในมาอีกทีครับหมัดกำปั้น
นี่ครับโอ้ยหนักเอาแล้วครับแข้งขวาหนักมาแล้วครับทางด้านเพชรริมน่านก้องไพรรับไปเยอะตอนนี้อาการเริ่มจะไม่ดีครับ
โอ้เพชรริมน่านนี่โอ้โหแม่ถ้าต่อยโดนก็หลุดแม่ต้องบอกว่าล่วงเลยครับต่อยเชือกเมื่อสักครู่นี้เกือบขาดครับ
แม่ไปพลาดเป้าครับโดนหน้าในลูกแน่นอนครับอ้าวเพชรริมน่านเดินลุยต่อ
ครับเพชรริมน่านเสียบซ้าย เสียบขวาครับก้องไพร มีขวางหน้าครับเพชรริมน่าน
สู้กันทุกระยะกับมวยคู่นี้ครับ นี่นะครับความมันและโรต้องแบบนี้ครับสายมาจากก้องไพรเพชรริมน่านลุยต่อ
ครับก้องไพรสับซ้ายเพชรริมน่านบวกขวา ครับเสียบเข้ามากระทุ้งมาคุณทีเดี๋ยวดูผมทีไหมไม่มีครับโอ้เจอเป็นนั่นต่อยและเสียบครับ
นี่แหละครับช่วงนี้มีแต่คุณไม่มีผมครับ เพชรลำนานจับมากดมาเสียบใต้แม่เพชรต้องมานี้ก้องไพจะเอาคืนนี้โดนลูกขวางหน้าเอาไว้ครับยังคืนไม่ได้
เจอรุ่นน้องเนี่ยเจอรุ่นพี่นี่จัดโปรโมชั่นให้อย่างดิบอย่างดีเลยครับ
นี่ครับต่อยเทแล้วพักออกครับผลักออกครับทางด้านเพชรลำนานเดินหน้าลุยก้องไพตอนนี้ยังโต้ไม่ได้ครับซ้ายขึ้นมาได้มา1 เม็ดครับ
ครับลำตัวสลับแล้วแทงซ้าย ก้องไพเสียบคืนเสียบคืนโอ้นี่ครับได้มาเป็นชุดเหมือนกันครับ
ได้จังหวะวงในมาแก้เกมครับทางด้านก้องไพมีสายหน้าอีก สายคอยผลักครับขวายังเติมไม่ได้
เป็นงานฐานล่างครับทางด้านก้องไพรเพชรริมน่านขวางหน้า เสียบขวาครับก้องไพรแล้วบิดมาโอ้ยเพชรริมน่านกระทุ้งอีกทีครับ
จังหวะโนนเนี่ยเป็นเพชรดำน่านครับที่ขยันเติมเต็มก่อน ค่อยๆเดินเข้ามาครับเพชรดำน่านเสียบสับต่อซ้ายเข้ามาแหมผวาครับตรงนี้ทั้งก้องไพ
โอ้โหแม่นี่แหละครับ กล้าดึงจริงๆครับ ก้มหลบนิดเดียวก็ไม่อย่างนั้นหัวขาดครับ เอาละครับ มีจังหวะเอาคืนครับทางด้านก้องไพรเพชรริมน่านสับด้วยซ้ายก้องไพรต้องรีบล็อกคอออกมาครับแล้วหมดยกครับ
The Global Fight.
ท่านผู้ชมครับ คู่ที่3ของรายการ ครบทุกรสชาติจริงๆครับ2ยกที่ผ่านมา ทั้งก้องไพรและเพชรริมน่านก็เล่นกันเจ็บๆเล่นกันหนักๆครับ ดูภาพช้าครับโอ้แจกโปรโมชั่นให้กับรุ่นน้องก่อนนะครับทางด้านเจ้าเพชรริมน่าน เด็กหนุ่มจากอุตรดิตถ์ครับ วัย 29 ปีนะครับ ทางด้านเพชรริมน่านเอาละครับ ดูการยืนระยะแล้วกันครับยกสุดท้ายครับ
ครับก็ยังเป็นเกมที่บีบหัวใจครับยกนี้เพชรดำน่านก็ยังเดินเข้ามาเสียบซ้ายดันเข้าไปครับล็อกบนมาก้องไผ่ก็หาจังหวะเสียบได้ 3-4 ดอกซ้อนๆด้วยกันวงในนี้ยังตีกันได้ก้ำกึ่งครับ
ไม่มีใครหนีไม่มีใครถอยครับท่านผู้ชมครับ เด็กจากอำเภอแกลงเด็กจากอำเภอกำแพงเพชรเนี่ยโอ้ก็เอาจริงเอาจังเหมือนกันครับ
ล็อกในมาเพชรริมน่านเสียบครับก้องไผ่ กดมาเสียบครับเริ่มแทงได้แล้วเหมือนกันเพชรริมน่านเดินลุยต่อ
อุ้ยขวาเลยครับแล้วตบซ้ายครับ ไปครับวางซ้ายหลุดเอาคืนครับเพชรริมน่านแทงด้วยซ้ายครับ เอาละครับ แยกออกมาครับแยกออกมา
นี่ครับต่างฝ่ายต่างแทงครับแบบนี้ต้องว่ากันยาวๆครับดูว่าเยอะๆไปใครจะแผ่วก่อนกัน
เพชรริมน่านขวาแล้วแทงซ้ายแล้วสับซ้ายครับก้องไผ่ตบด้วยฮุกซ้าย แต่ว่าตบมาแล้วขวาครับขวามาแล้วเพชรริมน่านตีก่อนก้องไผ่เสียบคืน
นี่ครับหายใจต้นคอครับแบบนี้ไม่มีใครหนีไม่มีใครถอย กระแทกซ้ายมาครับก้องไผ่ต่อยขวาตามเข้าไป
เอาละครับพยายามจะเขี่ยล่างให้เสียจังหวะแต่ไม่ลงครับ ขวางเอาไว้ ก็ยังไม่ถนัดครับเอาละครับ แยกออกมาตั้งเกมใหม่
ครับขยับเดินครับเพชรริมน่านดามแทงครับเสียบซ้ายเข้ามา เอาแล้วครับสับศอกขวาโอ้โหสับศอกซ้ายครับเติมเต็มแบบนี้นี่ก้องไพไม่ทันระวังนี่โดนไปหลายดอกด้วยกัน
หน้าหงายเลยครับจังหวะศอกซ้ายของเพชรริมน่านเมื่อสักครู่นี้ เอาละครับก้องไพต้องมีนาทีทองที่ต้องทวงคืนเหมือนกันนะครับวางด้วยแข้งขวา เพชรริมน่านเดินชนต่อเนื่องครับ
ครับพยายามจะหาจังหวะครับก้องไพแต่เพชรริมน่านวันนี้มาตื้อตลอดครับไม่ได้มีช่องให้ก้องไพออกอาวุธเท่าไหร่
เอาละครับเพชรริมน่านแจกหมัดอีกแล้วแล้วเสียบด้วยเข่า เอาบวกหมัดขวาครับ ก้องไพขำทิ้งเลยครับโอ้นี่ก็หมัดชุดโอ้โหเพชรริมน่านเสียบ ก้องไพเสียบคืน
เอาครับเอาคืนทันทีครับก้องไพเพชรริมน่านเสียบซ้ายมาล็อกบนแล้วพยายามกดลงมาครับก็ทางด้านเพชรริมน่านครับ แหมหัวเริ่มหายครับตอนนั้นก้องไพ
เบียดกันไปปะทะกันไปเนี่ยใครจะยืนระยะได้คงเส้นคงวาแหละครับเอ้า มาสิครับ
นี่ครับ
ก้องไพตัดสินใจบวกอีกแล้วครับแต่ปัญญาคับปากครับ โอ้ปัญญากระเด็นหลุดออกจากปากครับเมื่อสักครู่นี้ เอาละครับไม่เป็นไรครับ หลุดแล้วใส่ใหม่เดี๋ยวค่อยบวกกันต่อ
จังหวะไม่เป็นใจครับก้องไพกำลังทันเกมได้ดีๆครับ ฟันยางไม่ค่อยเข้าข้างครับวันนี้เอาครับเพชรริมน่านเดินลุยต่อ
โอ้แล้วเกมจะพลิกหรือเปล่าครับเพชรน่านเสียบซ้ายก้องไพบวกขวาบวกซ้ายครับ เอาละครับตอนนี้ต่อยหมัดแลกกันครับดึงมาเสียบอีกที โอ้โหก้องไพฮุกซ้ายไม่โดน
เพชรริมน่านไล่ต่อยซ้ายต่อยขวาครับมีล่างสารบนมีสับศอกซ้ายอีกแม่เติมโจมตีหลายจุดครับทางด้านเพชรริมน่าน
มาครับลำตัวโอ้วันนี้มาแข็งแรงต้องบอกว่ามาข่มขวัญรุ่นน้องเลยครับ
ก้องไพก็โตมาทุกระยะเหมือนกันครับยังไม่ยอมไม่มีคำว่ายอมง่ายๆครับ
ซ้ายหน้าครับก้องไพซ้ายหน้าเติม ทำเอาไว้เพชรริมน่านแล้วครบ3ยกครับ ท่านผู้ชมครับ นี่คือคู่ที่3ของรายการ พิกัดน้ำหนักครับ57กิโลกรัมระหว่างทางด้านก้องไพทนายไผ่เมืองแกงครับ กับเพชรริมน่านศิษย์สารวัตรออฟ โอ้ นี่ครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับดูภาพช้ากันครับซึ่งถัดจากคู่นี้ท่านผู้ชมจะเป็นการเจอกันระหว่างสัมโบเรือนครับการป้องกันตำแหน่งแชมป์พิกัด50กิโลกรัมกับราชรถโรงเรียนกระเทียมวิทยาผู้ท้าชิงจากสุรินทร์จะเป็นอย่างไรอดใจรอกันนิดเดียวครับ ดูภาพช้าครับบวกเลยครับบวกต่อบวกครับ พี่มาน้องโต้ครับแต่จังหวะนี้เป็นจังหวะที่ฟันยางคับปากครับ โอ้โห เป็นริมน่านนี่ก็ต้องบอกว่าลงโทษลงทัณฑ์ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับไปฟังคำตัดสินเกมมันๆคู่นี้กันเลยครับ
หลังจากผ่านไป 3 ยกครับ ช่วงนี้เราไปลุ้นรางวัลพิเศษกันก่อน Before we go to the judges' decision, let's check out the bonus round.
สนับสนุนโดย Max Muay Thai Facebook Page Page Official ใหม่ ติดตามตารางการแข่งขันและผลการตัดสินทุกรายการ จากสนาม Max Muay Thai Stadium พัทยา รับชมการถ่ายทอดสด Facebook Live ทั้งบรรยายไทยและภาษาอังกฤษ กดไลค์กดติดตาม Max Muay Thai Official ได้แล้ววันนี้ Bonus for blue and red corner Max Muay Thai Facebook Page.
มุมแดงและมุมน้ำเงินครับ รับรางวัลโบนัสไป Alright, ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner. Red corner เพชรริมน่านศิษย์สารวัตรออฟ